ไอ้ไอ้ไอ้ตีไอ้ตีโทรมาผมบอกว่ามึงกับไอ้ชักมาหน้าแลนเขียวเดี๋ยวนี้เลย
เออกำลังไปกำลังไปอะไร
โดนล้วงคอ
ไอ้เหี้ยให้กูมารับไอ้ปัญญาอ่อน
ไว้
มึงไม่ถ่ายสเก็ตไปวะ
สรุปตรงไม่รักกันตอนไหนอะ
ตังซื้อสเก็ตยังไม่มีเลยบอส
เออตังซื้อสเก็ตยังไม่มีเลยจะให้ถ่ายสเก็ต
ตังผมเหลือสามแสนนะในตัวเนี่ย
เอาง่ายๆผมไปซื้อกระสุนล้อ
ไปยี่ห้าแล้วว่ะเหี้ยหาลี่เล่นดีกว่าเว้ย
วันนี้ของงดเล่นลี่นะครับบอสลองล้อหลอกไอ้ตีดิวันนี้ของงดเล่นลี่อ่ะ
วันนี้มีส้มตริงมาหา
มันรู้อยู่แล้วแหละ
โอ้ยอัศวินดำมาหน่อย
ไม่รู้
โอ้ถ้าไม่มีแล้วมันโดนสตรีมไปแล้วเนี่ยไอ้เกอร์ไอ้เกอร์มาดิน้องมาพี่หน่อยหน้านั่นเขียว
ไม่กูถามก่อนมันปล้นไม่ได้ใช่ไหมถ้ายังไม่
มันเปิดไม่ได้นะไอสัตว์ไอชาติหมาตัวไหนเปิดกูไม่จ่ายตังค์แก๊งให้นะไอเหี้ย
ไม่กูถามก่อนว่าว่ามันปล้นไม่ได้ใช่ไหม
มันมันแทงไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้เลยมันติดกูดาว
เฮ้ยมันคุยถึงเรื่องอะไรกันวะ
ไม่ใช่เหรอทำอะไรไม่ได้ผมเล่าเลยนะ
เฮ้ยมึงมึงคุยถึงเรื่องอะไรกันวะ
เขากลัว MKK กันในแก๊งอ่ะ
เออ กลัวอะไรก็ไม่รู้
เจ้าอะไรกันวะ
พี่เทลอ่ะนะพี่เทลอ่ะนะ
ไอเทลไอเทล
ไม่รุ่นใหญ่คุยกันมันปลดล็อกได้มึงจะเล่นไหมล่ะ
ไอ้กิมจิพ่อ
ใครมีอะไรเปล่าวะ
มาทำเหี้ยอะไรกันเยอะแยะไอ้สัส
นี่เลยโอ้ยพูดเล่นเอา
เงียบดีพูดกับแม่เหมือนคิม
ตายเหรอ
โดนด่าแม่เลยดิไอเด็กเหี้ย
สองล้านหกในตัวฝากก่อนนะ
กำลังเข้ามาหาครับพี่ชัก
เฮ้ยมาฝั่งเราดิมีกลางหน่อยไหมรถชน รถชนรถชน
เต็มแม็กครับบอกออกฝากไว้
เมื่อกี้พูดอะไรอ่ะ
บอสครับบอสครับบอสครับบอส
ใครใครครับพี่พี่ตีพี่
ยังวะชัก
เฮ้ยเฮ้ย
ใครใครครับพี่เดี๋ยวใจเย็นพี่ตี
ล้อหลอกกูเหรอ
ไม่ปกติก็เป็นนี้อยู่แล้วนะครับมันผิดปกติตรงไหนหรอ ผมก็เป็นนี้อยู่แล้วนะ
พรุ่งนี้เลยไหมล่ะ
ได้หมดอ่ะได้หมดจริงมาพรุ่งนี้เลยมามาดิ วันนี้เลยก็ได้
ก็เอาวันนี้เลยก็ได้ไปขอเขาสิเขาไม่ให้มีรีบมาวันนี้มาเลยมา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 ดิ
อุ้ย MKK เรียกไอ้เหี้ย
หมอมันมีคนเดียวเองมันเล่นไม่ได้หรอหมอคนเดียว เออ
เอาควายเข้าแกงเยอะแล้วอยากตีเฉย
เอาทีโจ
เอาเสียหรือเอาซุยเข้าแกงเนี่ยเอาเสียหรือเอาซุยเอาเสียหรือเอาซุย เอาเสียหรือเอาซุยเข้าแกงเอาเสียหรือเอาซุยเข้าแกง เอาเสียหรือเอาซุยเข้าแกง
เออไม่อะไรเหรอครับพี่ตี
พี่พี่ตีเชิญพูดต่อครับเชิญพูดต่อ
โทษทีครับโทษทีครับเมื่อกี้หมาแถวนี้มันเยอะ
พอแล้วพอแล้ว
เชิญพูดต่อครับเชิญ
โทษทีครับโทษทีโทษที
ขอโทษทีครับโทษทีครับ
การลั่นเลยครับ
ขอโทษแทนน้องๆด้วยครับน้องๆผมมันแบบสมองไม่ค่อยเต็มอ่ะ
โทษทีครับโทษทีโทษที
เออหน่อย
พอแล้ว
ติงตองแต่มีฝีมือนะฝากไว้คิด
แล้วเอาเสียหรือเอาซุยเข้าแกงมาเป็นตัวถ่วงหรือเปล่า
วันไหนว่ามาเลยดีกว่าเอ้ยเอาแบบพร้อมๆนะขอแบบฟูๆนะรอบเนี้ย ขอแบบ
พรุ่งนี้ก็ได้ วันนี้ก็ได้
พรุ่งนี้มันเล่นได้เหรอวะ
วันนี้มันทำเล่นรี่
วันไหนล่ะ
มันทำเล่นรี่วันเนี้ย
อันนี้ไม่ได้
มันเล่นมันเล่นรีได้วันไหนเอาเอามา
โอ้ยเล่นวันไหนกับ MKK ก็ไม่มัน
พรุ่งนี้ครับบอสพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้เลยปะล่ะ
เริ่มเริ่มมี story ได้ครับ
ชอบว่ะวิกฟิลเนี่ยชอบว่ะชอบว่ะ
ไม่รู้สึกแบบนี้มานานว่ะ
อย่าวัน
ชอบว่ะ feel นี้ชอบว่ะ
เออ
ชอบชอบชอบ
คิดถึงคิดถึงวันวานคิดถึงวันวาน
พรุ่งนี้
ข้างหลังรถใครเอาเบิกรถหน่อย
กี่โมง
สักเก้าโมงไหมล่ะพี่เอ้ย
พี่ตีจะเอาจริงเหรอครับพี่ชายน้องๆผมมันล้อเล่น
ไปแก้ที่มันเองก่อนไหม
เลยนะพี่ พี่ระวังโดนช้อนทองนะพี่เขาเลยรวยเยอะนะ
ครับ
เขารวยเขารวยเขารวยเขาโง่แต่เขาโง่ไปหน่อย
ไอแคร์ไอแคร์ไอแคร์มีตังค์แต่ไม่มีสมองไอแคร์ไอแคร์
พี่ตีครับพี่
ฮัลโหลไอวันที่หนึ่งเอ้ยวันที่สองเอ้ยเดี๋ยววันที่หนึ่งสองสามว่างปะ
และอีกอย่างคือถ้าไม่มีเงิน
ข้อดีข้อเสียและตีก็มีข้ออ้างอีกแล้ว
ผม
โอ้ยพูดไม่หยุดเลยพูดไม่หยุดเลยข้ออ้างมาไม่หยุด
มาเวรวย
มาเวรวย
รู้เรื่องแก่
มาเวรวยมาเวรวยแล้วมาเวรวยแล้วมาเวรวย
ไปคุยที่สภาเลยดีกว่าไหมครับ
ข้ออ้างอีกแล้ว
เสียงดังว่าไงพี่บ๊อบ
คุยนัดเล่นเลยไหมที่สภา
คือริ้วล้อนี่คืออยาก
เอาแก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 เอา
เอาผม
พูดแกพูดแก
ผมต้องผมต้องขอโทษน้องๆผมด้วยน้องผมมันไม่ค่อยเต็มครับสมองสมองเอออ้อง ถ้าจะคุยแบบสาระคุยกับผมก็ได้ครับ
พี่ตีครับแต่ว่าพี่ตีไม่กลัวอย่างครับ เค โอ ดี เขาก็รอใส่อยู่ที่มันนี้ก็รอใส่พี่จะเล่นจริงเหรอ
เฮ้ยบ๊อบจะไปพูดบ๊อบจะพูดทำไมอะบ๊อบเฮ้ย
ไม่เตือนสติเขาหน่อย
มันไม่เตือนมันรอปล่อยมันเอากูได้หมด
เดี๋ยวรอยยิ้มหายไปอีก
ไม่เกี่ยวเฮ้ย
พี่แท็กโทรมา
ทีเนี้ย
พี่แท็กโทรมา
ขอร้อยใบนะรอบนี้ขอร้อยใบนะห้าสิบใบไม่เล่นหรอกเด็กน้อยตีกัน
ว่าไงพี่แท็กพี่ เอาอย่างนั้นเลยเหรอพี่ ได้ครับพี่แท็กได้ครับพี่ได้ครับ พี่รอข้างหลังเลยก็ได้
พี่ตีไปคุยสภาเลยไหมครับพี่
โอเคครับพี่แท็กโอเคครับ
นัดไว้เลยไหมครับพี่พรุ่งนี้
ฮัลโหลอเล็กเหรอ จะแก้เหรอ
ไอ้บางบางบอลโทรมาแล้วถ่ายบางบอลหน่อย
เอาไปเก็บก่อน
เฮ้ยก็จะไปแกล้งน้องเขาทำไมล่ะเออไม่มีหรอกครับไม่มีใครซ้อนพวกคุณหรอกมีแค่ผมนี่แหละร้อยใบนะครับโอเคไหม
ซ้อนก็ซ้อนเถอะ
เฮ้ย
พี่ชาพี่ชาพี่ชา
ห้ามไม่ได้อยู่
วันที่สองพี่วันที่สองวันที่สองวันนี้คนลาสี่คน
ทำของมาเล่นสนุกอ่ะไม่ไม่ไม่ได้มาเล่นแบบมานั่งคงนั่งกลัว
ไม่เข้าสมองกูหรอกสรุปสักร้อยใบไหวไหมครับ โอเคไปคุยหน้าสภาเลยไหมหรือยังก่อนคุยเลยปะคุยเลย
พูดถึงวันที่เท่าไหร่
เพลงได้ไหมเพลงได้ไหม เสียงลั่นเกิน
ไปคุยเลยไหมครับพี่สภา
ตามตามใจบอสเลยนาย
โอ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยใจเย็นครับที่เป็นเด็กใจเย็นครับ
ใครๆชนรุ่นใหญ่ครับเนี่ยเอา
ไปไปสภาเลยไปสภาเลยครับบอสไปไปไปลุย
กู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 
อ๋อไปแล้วเหรอ
เอา น่าจะน่าจะกลับไปวางแผนก่อนนะครับวางแผนยังน่าจะยังเหรอน่าจะยังส่ง
ลองถามว่าผมไปสภา
คอวยก่อนคอวยก่อน
พี่ครับพี่ครับผมกลัวพี่
มาอย่างมาอย่างลิงนั่นกลับอย่างลิงเลยไอ้เหี้ยตอนตอนมาคิงคองไอ้เหี้ยตอนกลับนึกว่าลิงสมัยไอ้สัตว์
นี่ตื้อมาเยอะพี่ตี
ครับผม
อ๋อครับผมบอสครับครับผม
ป่าป่า
เรียกเลยครับเรียกเลย
ภาพไปอีกแล้วมันมั่นใจชนะแอร์ดรอปเราแล้วมันก็มีมีแรงอย่างนี้อีกแล้ว
ไปเรียกผมได้เลยนะเดี๋ยวผมรอตรงนี้แหละ
แอร์ดรอปมียี่สิบสอง แอร์ดรอปมียี่สิบสอง
สตอรี่อ่ะ
สอดใจมาไง
น้อยหน่อยยืนหน้าแลเลยนะเหมือนรอบที่แล้วอะไร
อย่าหวั่นนะครับอย่าหวั่นดี กล้าหน่อย
หวานเจ้าเงินฟรีอีกแล้ว
ไม่ไม่ไม่ไอ้ตก
ไปไปไป
กู
รีบเลยรีบเลย
ใครขำเขาอ่ะอย่าไปทำอย่างนั้นน้อง
ขอโทษพี่ขอโทษ
อย่าไปทำอย่างนั้น พี่ติเรียกเรียกเลยนะครับพี่ พี่ติครับ พี่ติครับเรียกพี่ติเรียกเลยนะครับพี่เดี๋ยวผมรอ พี่ติครับ
ปอดแหกแล้วกลับไปประชุมก่อนตรงเนี้ย
ปิกาโลหนอนนั่นนี่ฮัลโหลมาส่งคงส่งของอะไรตรงนี้ฮัลโหลเฮ้ย
อะไรครับยังไม่ได้ส่งอะไรเลยครับ
จะตีกันได้ลงความไหมเนี่ย
อ้าวเปิดนะเปิดนะ
งานทึมแล้วครับบอสงานทึมแล้ว
ถือว่าเปิดแล้วนะนั่นแหละ
ตีไปร้องไห้ไป
มีหลัก
โลเที่ยวผับดีกว่าที่พาเที่ยวผับไป
มี เอ สิบสองด้วย
เที่ยวผับดีกว่าครับ
สองคนสิใครว่างเพาะเข้าก่อน
ไอ้นายอันนี้มันเหมือนกับเจียวกูเลยที่มึงถืออยู่
ไปซักผ้าบ้างไอ้นี่
อ้าว
ดูดูดูมันวันวันว่ะมันวันวันมันไปบอกทำไมว่ามีแกงนู้นแกงนี้รอตี
งานทึมครับบอสงานทึมครับ
มันยิ่งโง่ๆอยู่มึงไปบอกให้มันตาสว่างทำไมวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับบอสมามามาขึ้นอูรุครับบอสขึ้นอูรุครับขึ้นอูรุอูรุ
ขึ้นไปไงหมดแล้วเนี่ย
ให้บอสมาขึ้นบอสมาขึ้น
ไปเอง
พี่พี่ตีใจเย็นนะ
เห็นนะครับพี่
ไปเลยครับไปเลยครับ
ไปสภาเลยไปดิลั่น ร้อยใบนะ
เขาไอ้นี่ครับว่าเขา
ไม่บอสตอนนี้มีเรื่องครับ
ตอนนี้เขาหัวเสียแล้วครับบอส
อ๋อเป็นไรอ่ะ
สองร้อย
สู้ๆนะ
ไม่เป็นไร
พี่ติพี่ก็พูดแบบพี่พี่พูดกับผมกันหมู่เมื่อกี้ดิ
ไอ้แค่รู้สึกว่าไม่น่าไปบัฟ
จอดรถก่อนได้ไหมพี่ตอนนี้วอดัง
เติมเงินเติมอะไรคนเติมรู้สึกไงมันติเขาตั้งใจเติมเล่น
เป็นเป็นอะไรดิ
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยมีให้ด่าเยอะแยะ
อ๋อ
นั่นไง
เป็นอะไรอีก
ไม่ไม่เห็นน้องกูจะไปด่าอะไรเติมนี่เลยโอ้โหไอ้เหี้ยมึงลองคิดสภาพเสียแก๊งกูเติมมาไม่ได้ยินอย่างนี้รู้สึกไง
เอาแกกูก็เติมเป็นอะไรอ่ะ
แล้วจะไปด่าคนอื่นทำไมเรื่องเรื่องข้างนอกไม่เข้าใจ
อ่อนแอเกินด่าอะไรกูยังไม่ได้ยินเลย
ไม่มันไม่ใช่อ่อนแอเกินเว้ยบัฟอะไรก็บัฟได้เว้ยหนุ่มๆไม่ซีเรียสแต่บัฟเรื่องการเติมเงินมันก็ต้องให้เกียรติคนเติมป่ะ
กูเห็นมีอะไรคำไหนจะเข้าหูกูเลยวะ
มีเต็มหูกูเลยเฮียเติมเงินมาทำไมอะไรแบบไม่มีสมองอะไรอะไร
โอ้โห
บัฟเรื่องเงินอ่ะเข้าใจปะ
โอ้โห
คือไม่สมควรเว้ย กูไปกูก็จะไปแบบคอนเทนต์หนุกๆหาแบบคนออกคนเพิ่มอะไรกันอย่างเงี้ยมาเจออย่างงี้กูโอ้โหเฮียไรละจัด
โอ้โห
อะไรเนี่ย
สวยเลยทีนี้เรา
แกเสียความรู้สึก
เราเรากลายเรากลายเป็นไอ้
กูไปพูดถูกกระทำไปเลย
เออเอาไงเนี่ย
กูไม่รู้เรื่องเลยกูฟังเห็นมันแจ๊ดแจ๊ดกูไม่มีคำไหนเข้าหูเลยเมื่อพูดกันไม่อยู่กูรำคาญกูเลยไม่ฟังไอ้เหี้ย
ถูก
มึงเข้าหูมึงได้ยังไงวะ แสดงว่าช่วงนี้สมองมึงโล่งเนาะ
ไม่ไม่มันเข้ามาเต็มๆเลยเฮียกูยืน
คำไหนครับพี่อาเอาเอาพูดให้ฟังหน่อยครับเผื่อเมื่อกี้
ก็มึงไม่ได้ยินหรือมึงแกล้งไม่ได้ยินกูถามมึงจะมึงจะขายสื่อทำไมวะ
ไม่ใช่แกล้งไม่ได้ยินหมายถึงว่าคำไหนที่พี่ไม่โอเคไง คำไหนล่ะครับพี่ที่พี่ไม่โอเคผมจะเออ คำไหนครับพี่ เมื่อกี้มัน
ไม่ก็ไม่ก็ไม่ต้องเล่นกันไงก็แค่นั้นเองก็แยกย้ายกันทำหน้าที่ของตัวเองแค่นั้นจบ แค่นั้นเลย
ที่ผ่านแล้ว
ก็ถ้าอบรมน้องไม่ได้ก็
โอ้
โหถึงบอสเลยทีนี้
กูกูก็เอาน้องกูอยู่นะตอนนั้นจำได้ไหมไอ้เหี้ยจะโดนใบจะโดนอะไรอ่ะ ขอกูกูก็ให้นะไอ้เหี้ย แต่แต่กูขอไปหลายครั้งแล้วนะไอ้เรื่องไอ้ไอ้เรื่องเงินเรื่องอะไร
คุณคุยดีนะพี่แป๊บนึง
ได้เพื่อนเรียกนะ
ไม่ไม่เคยฟังไม่เคย
หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดเนาะรีค่อยเอาไป
กับกูนี่ง่ายเลยอ่ะไอ้เหี้ยคุยอะไรคุยง่าย ยึดฟิวป่ะเพื่อน
ให้เวลาครับเพื่อน
ตายเลยทีนี้
ไอแบ็คมึงเลย
ว่าครับเรากลายเป็นผู้ถูก
อะไรไม่มีนะมีแต่กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
เรากลายเป็นผู้ถูกกระทำเลยทันทีไอ้เหี้ยหนังเรื่องนี้จบแล้วนะเขาเป็นพระเอกเราเป็นตัวร้าย
ไอ้ควายไม่มีใครเล่นมึงยืนเงาเงาดิ
โอ้ไม่มีใครเล่นเลยอะไรวะอันนี้แค่จิตวิทยาใส่ dark นี่โดนแล้วเนี่ยไม่ได้แล้วเนี่ย
กูโหลดมันฟิลรอ
ยังไม่ทันตีเลย
ยังไม่ทันตีเลยเนี่ยนี่ก็นอน ถ้าในนี่ไม่ตายกันเลยเหรอเนี่ย
หลังหนังเรื่องนี้จบแล้ว
อ๋อ
จบแล้วเขาเป็นพระเอกเราเป็นตัวร้าย
ไม่เป็นไร
ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย โอ้ย มาตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน
นี่เราเป็นเราแย่เลยเหรอกูไม่มีคำไหนเข้าหูเลย
นี่ขนาดจะไม่เริ่มเลยถ้าใน
มันจังหวะพวกมึงเกลียนกันเนี่ยคือไม่เข้าหูเลยเพราะมันน่ารำคาญมันไม่ไม่ฟังไม่ออกอ่ะ
เขา
ไม่เข้าหูมันได้ไงวะ
งอมหรือเปล่าแบบโดนด่าแล้วเขาก็งอมอย่างนี้หรือเปล่า
พูดอย่างก็ฝั่งกูไม่เติมอ่ะปัญญาอ่อนเอ้ย
จริงเพราะว่าที่ผ่านมาเฮียเสียเขาโดนจี้ก็ออกไปหลายคนไง
งั้นเดี๋ยวผมจี้ให้อีกครับป๊าป๊า
มาสุดท้ายมันเป็นปมมันก็ต้องโดนอยู่แล้วมัน
ใช่
ไอ้หรอกเราความ
ยิ่งยิ่งยิ่งออกอาการ
เจอจุดอ่ะเจอจุดสวยเจอจุด
แบบ
เหมือนจิ้มต้องต้องไหลมือแบ็คโอ้ยพี่ผมเจ็บ
ร้อยดิจิ้มอีกโดนดิโดนอีกโดนจิ้มรัวๆเลยทีเนี้ย
แล้วเดี๋ยวกูจิ้มอีกรอบนี้อ่ะกูจิ้มพังเลย
สี่เหลี่ยม
ไล่
ใจ
หมดเลย
กรอบบางเครื่อง
ตัด ติ๊กต็อกแน่ยังไม่สำเร็จนะครับ
ฮะ เอ้ย
โอ้อะไรวะเราก็เติมเหมือนกันนะเว้ยแก๊งเราก็เติม
เดือนนี้กูไม่น่าเติมไปสองพันเลยว่ะ
ฮะ
ยังไม่สำนึกอีกนะครับ
ไม่น่าเติมไปสองพันเลยแค่
เฮียเทคก็โดนด่าเสียตอนนะเฮีย
เออเสียเสียเสียความรู้สึกไหมเนี่ยเนี่ยจะเอาแก๊ง
เฮียบอกเติมเพิ่มอีกด้วย
เฮียกูไม่เสียมันแค่มานั่งบ่นในดีเอส
โอ้ยแม่งด่ากูเสียเสียปลอมไงออกแก๊ง
ไม่เล่นก็ดีแล้วพรุ่งนี้แก๊งเราลาเยอะนี่ดีแล้ว
จบเลยว่ะอืมเรื่องนี้จบเรื่องนี้จบไวจัด
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
อ้าว
คุณเป็นตัวเอกผมเป็นตัวร้าย
จบแล้วมาแล้วเรามาทำไม
เมื่อกี้นั่งรถมากับเขาไงเขาระบายให้บอสฟังเมื่อกี้ถามให้หมูเลยตอนแรกโอ้โห
รออะไรอ่ะ
งอมอ่ะงอมเลยอ่ะ
มันโดนโดนรถจี้ให้
เสียก็อย่างเซ็งเลยบอสหน้าธนาคารอ่ะ
เซ็งจริงตอนบอสยังไม่มาแม่งโอ้โหบอก
แม่งช่วงจี้แต่เรื่องต้องคุณเติม
ไม่มีมารยาทนี่
เราด่าไปแล้วมันเข้าตัวมันเองหรือเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะ
จบว่ะ
ไหนมันไม่ได้เล่น
เลยงานนี้เชื่อเลย
ว่าแล้วทำไมไม่มีแก๊งไหนอยากเล่นกับเราเราน่าจะเลื้อนไปหรือเปล่า
เออเราอาจจะเลื้อนจริงก็ได้นะเออรู้อ่ะ
มึงคิดงั้นน่ะ
เรื่องเกินไปอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะมึงดูฝั่งฝั่งเขาดิมาคุยลูกกระจอกไม่แทบไม่แอะเลยนะของเรานี่โอ้เป็นสิบอ่ะ เขาไม่รู้เรื่องอ่ะ
พอกลับมามองมุมนี้ก็จริงนะ
อืม
เหมือนพวกเก็บกดอ่ะ
หรือมันผิดที่เราหรือเขาไม่ดี
ใครจะนายหน้าเป็นเหี้ย ไอ้นายหน้าเยี่ยมมากมึงเห็น
ไม่
เคยต่อยมันมา
อย่างใหญ่
ว่าเราไปปรับความเข้าใจไหมครับว่ากับพี่ตี
เราลองไปคุยเคลียร์ใจกันไหม
คืนนี้ผมอาจจะต้องฟัง
ไอ้นายด่าเหมือนเดิม
ตีสาม
มันก็ดึงมันก็ดึง
ตามฟิว
ดึงเราเตอร์ออกบ๊อบ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาตามมาใน เฟซบุ๊ก
มีใครเอากูโหลดที่บ้านไปปะที่ตรงเนี้ย
อยู่มาให้ป้า
ใครเอาไปไหมจะไปเช็คหลอกแล้ว หายเป็นยี่สิบอันอ่ะ
ครับครับ
โหลดอ่ะ
นี่
จะไปเช็คหลอก
หัว งอมเลย
ผมว่าคุยได้อยู่นะแกอยู่แค่สองคนอะ
กูขอกูขอไปแบบ กูขอกูขอไปคุยแบบอันนี้นะ
เสียผมขอมา
ไม่ไม่มีอะไรอยู่ในสมองนะหมูกูขอไปคุยแบบ
พี่หมู
งั้นผมขอฟังอย่างเดียวนะพี่กับบอสคุยนะ
ที่ต้องง้อใช่ไหมเนี่ยไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ยเอออะไรวะไอ้เหี้ย
ก็ลองไปถามเขาดูก่อนก็ได้เผื่อเขาว่างเล่น
ติงตองจัดไอ้เหี้ย
พี่ครับผมขอโทษครับพี่ เข้าใจผมเข้าใจแล้วครับพี่
ติงตอง
ขอนะครับพี่ชาย
ฮะ
อีฮักนะครับ
ไม่ไม่กูอะไม่ได้เป็นไรกูเอ้ยมึงต้องเข้าใจกูไว้บริบทกูต้องปกป้องคนที่นั่นแหละ
ผมขอกอดพี่
เออ get feel ปะ
ครับพี่
เออมึงก็ต้องเข้าใจกูดีบอสไอ้สัตว์โตแล้วดิมึงอะ
คุยเอ้าเอ้า ผมยังไม่ได้ทำอะไร
พี่บ๊อบยังไม่ได้ด่าอะไรเลยครับพี่
ผมยังไม่ได้ทำอะไร
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กูหมายถึงว่ามึงก็ต้องเข้าใจในมุมที่กูเป็นกูไม่ได้เป็นเพื่อแบบ คือสุดท้ายมัน ก็เมืองแล้ววะไอ้เหี้ยพูดง่ายๆเลย
ครับพี่
จริงไหมล่ะ
แต่พี่ด่าผมโตแล้วนะไอ้สัตว์เมื่อกี้คือ
ไม่มึงต้องเข้าใจกูนึกมึงมาล่อหลอกกูไงกูไม่ได้กูไม่ได้เล่นตอนเนี้ยกูซีเรียสอยู่
ผมไม่ได้เล่น
พี่บ๊อบ
ผมก็มาเนี่ย ผมก่อนจะเดินมาตรงเนี้ยผม
คือถ้าไม่ฟังเว้ยคือถ้าน้องน้องเขาด่าอะไรอะด่าได้เลยด่ากูก็ได้ด่าใครก็ได้ด่าเรื่องอะไรก็ด่าเลยไม่ซีเรียสเลย คำแรกที่ได้ยินคือเติมเงินเติมมาทำไมอะไรแบบเนี้ยเติมมาก็โง่อะไรแบบเนี้ยมันคนเติมอ่ะบางทีอ่ะเขา เขาเติมกันเยอะอ่ะคนในแก๊งอ่ะยืนอยู่อะไรเงี้ยพี่ก็มีหน้าที่ที่ต้องแบบ เออว่า
อะไรขนาดนั้นวะ
เด็กเขาหน่อยอะไรเงี้ยนะเขาเขามาอยู่กับแก๊ง
โอ้ย
แก๊งเราอะไรเงี้ยในมุมพี่อ่ะแค่นั้นเลยมีแค่นั้นเลยจริงๆพี่อะไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลยไม่ได้มีอะไรกับใครทั้งนั้นอะแค่
ขนาดนั้น
protect คนในแก๊งที่เขาเติมแค่นั้นเลยเพราะว่าคนแก๊งเองอ่ะถ้าสมมติว่าบริบทเดียวกันอ่ะอาจจะ ด้วยด้วยความที่แบบเองอาจจะบอกว่าเฮ้ยแก๊งผมเป็นไรเลย คนเรามันไม่เหมือนกันนะเว้ย
ครับ
จริงไหมฮะ กว่าพี่แบบว่าจะตามเพื่อนกลับมาเล่นได้อะไรได้ก็ ก็ไอ้นี่อยู่นะ ก็สนับสนุนประเทศอะในมุมพี่อะ
เดี๋ยว
ใส่กันในเรื่องไหนก็ได้หนุกๆอ่ะไอ้เหี้ยอยากจะมันอยากจะด่าให้ตายห่าไปก็ได้แต่อย่าไปเรื่องเติมเงินเลยขอเถอะเองเรื่องเดียว ไม่ติดเลยเรื่องไหนก็ช่าง
พี่เครียดหรือเปล่าครับพี่ชาย
ไม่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  ถ้ายืนอะ ยืนคิดอยู่ว่าเอาไงต่อว่าจะไปเล่นกับเทวี
อ้าว เทกันเลยเหรอครับพี่
ไอ้เหี้ย ก็อยู่เงียบๆไปก่อนก็ได้มั้งช่วงนี้ อ้าวแต่ว่าถ้าเล่นถ้าเล่นกับกูอะอะพูดตรงๆบ๊อบ ลั่นไหมล่ะอะทุกครั้งที่เล่น
เปื่อยครับ
หมายถึงไม่ไม่หมายถึง
เปื่อย
หมายถึงว่าแบบไม่หม่งดิเฮียอะรอบหม่งอะยอมรับแต่ตอนเนี้ยก็เขาก็เติมกันมาเยอะ ถ้าเล่นแบบเต็มเต็มอะ <coughs> สนุกนะเว้ย
ผมพี่เหมือนเดิมนะครับพี่
สนุกนะเว้ยจริงๆเห็นแล้วสกิดอ่ะกูมีหน้าที่สนองก็สนองแค่นั้นเลย เออคิดว่าอยากเล่นจริงๆอะไรเงี้ยก็จะมาเป็นให้
เดี๋ยวผมขอรับผิดชอบในการยุบแก๊งให้แล้วกันครับพี่ขอโทษทีครับ
ไปตี
จริงครับพี่
เอ้ยมามาสภาที่เพื่อน
ปั่นทำไมหนาไอ้เหี้ย
ไม่ได้ปั่นพี่ผมคุยมาแล้วเขาบอกว่าเราเลือนเกินไปจริงๆเมื่อกี้คุยกันก่อนเดินมาคุย
มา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 
ไปดูย้อนหลังได้ไม่ได้
เลือดไป
มาล้อหลอก
จริงอะมาเร็วมาเร็ว
ไอ้นายได้ตีกูไอ้นาย
ไม่ยุบแก๊งแล้ว
ยุบแก๊งแล้วเถอะ
พี่ไปหลอกเด็กพี่นาย
เออก็
เด็กไป
แค่โพส
สักวันเราคงมาเจอกัน
หน้าที่ของพี่ก็มีแค่นั้นไง
ขออนุญาตเดิมพันยุบฝั่งหน่อย
ก็กูก็เห็นมึงเวลาน้องๆหรือเพื่อนๆมึงมีปัญหามึงก็ออกตัวให้ไม่เหรอบอกก็ไม่แปลก
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีหน่อย
เออ
เข้าใจครับพี่
ตัวมึงก็ยังเป็นเลยบางทีเออใช่ไหมล่ะ
ผิดจริงครับรอบนี้เดี๋ยวคุยกับบอสแล้วครับพี่ เมื่อกี้เขาบอกว่าไม่หนักหนักไปครับรอบนี้เอาแบบเอาแบบแบบนี้เลยใช่ไหมครับบอส
บอสครับฝากสารถึงตีใหญ่หน่อยแค่นี้เสียตัวไม่แข่งหรอก
ผมขอของ
เพราะอะไรรู้ไหมตีเลียเปียกขนาดนี้
โอ้โหเทกันเลยเหรอพี่
อืมเฮียมาแล้วก็แวะกินน้ำสักหน่อย
ตีใจเย็นๆก่อนพี่
อ่าแล้วแต่มึงจะมองแล้วกันแล้วแต่พวกมึงจะมองอ่ะแล้วแต่มึงอ่ะกูก็ไปห้ามความคิดพวกมึงไม่ได้อ่ะกูไม่ได้อะไรกับ
เอาเลทอะไรอ่ะพี่ซับ
เรื่องเดียวเหมือน
ให้ข่าวเลทเท่าไหร่มาใครรู้วะ
ไม่รู้เรื่องเออพวกมึงมาคุยกับกูเรื่องใบเรื่องอะไรทีไรกูก็กูก็ง่ายๆตลอดนะกับพวกมึงอ่ะไม่ได้คิดอะไรแต่มันเคยพูดไปหลายครั้งแล้วมึงก็เหมือนจะรับเรื่องด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
ขอโทษทีครับพี่ มันนัวจริงครับเมื่อกี้
กูไปเล่นกับทิปเอ็กก่อนก็ได้พาไปเล่นกับกู
โอ้
เสียดาย
อาแฮะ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 
เข้ามาสิ
ใช่เสียงนี้ไหมครับที่มันด่าครับใช่เสียงนี้ไหม
อาแฮะอาแฮะอาแฮะ
เข้ามาสิ
ไม่รู้
ขยับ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 เข้ามาสิ
น่าจะคนนี้นะครับมีคนเดียวครับเรือนๆอ่ะ
ไอ้นาย
เข้ามาสิ
ไอ้นายครับ
ขอโทษครับพี่เมื่อกี้ไม่ดูดโทษครับพี่ตี
ครับ
ได้เลย
นายไม่ไม่ไม่เพื่อน ซีเรียส
ซีเรียสเนาะ
ไม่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  เข้าใจเข้าใจ
ทีนี้คุยยากกว่าโอ้โหจบแล้ว
ลาเธอได้สัก
ทีที่คุยยากแล้วเพื่อน
ลาก่อนขอให้โชคดี ฉันยังจำ
จำได้อยู่เลย
เอาไงชิบหายเฮีย
ดีแล้วเราไม่ว่างเนี่ยพวกเนี้ยเวลาเยอะเนี่ย ดีละ จะแจกไปยิ้มสักหน่อยไม่เอา แจกมึงวะ
เอวลั่นปังลั่นปังลั่นปัง
นายนาย
ร้านสิบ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 
นายเอว